แพท ณปภา แพ้แฟนเด็กอ้อน ใจอ่อนยอมมีลูก ยิ่งฟังคำพูดน้องเรซซิ่งยิ่งจุก หลังๆต้องบอกเลยว่าเห็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แพท ณปภานั้นหวานฉ่ำกับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง พีชานนท์เอามากๆ เห็นภาพคู่นี้ตัวติดกันและมีทริปไปเติมความหวานกันตลอด และล่าสุดแพท ณปภา ก็ได้ประกาศข่าวดีผ่านทางรายการ แชร์ข่าวสาวสตรอง ตอนไปนั่งอ่านข่าว ซึ่งทาง Instagram @polyplus.jad_hai ก็ได้ตัดภาพบางส่วนออกมาให้ฟัง พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า แพ้แฟนเด็กอ้อน แม่แพท ใจอ่อนยอมมีลูกคนที่2ให้พ่อพีปีหน้า ยังไม่ได้หาหมอสู แต่หาหมอดูแล้ว หมอดูบอกมีลูกแล้วปังแน่นอน ส่วนน้องเรซซิ่งอยากได้น้องชาย #แชร์ข่าวสาวสตรอง ซึ่งแพทณปภาบอกว่าที่ใจอ่อนเพราะความน่ารักของหนุ่มพีที่อยากมีลูก และหนึ่งเสียงที่ทำให้ใจอ่อนก็คือลูกชายน้องเรซซิ่งที่บอกแม่ว่าอยากได้น้องที่มาจากท้องแม่จริงๆ ฟังคำนี้แล้วแพทณปภา ก็ถึงกับบอกว่าถึงกับจุก เลย plan ว่าปีหน้าจะไปตรวจสุขภาพและลองแบบธรรมชาติก่อน แล้วถ้าไม่ได้จริงๆ ก็ทางวิทยาศาสตร์ เพราะว่าฝากไข่เอาไว้แล้ว บอกเลยว่างานนี้แฟนคลับเฮดังกันเลยละค่ะ ขอให้คุณแม่แพทมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง น้องมาเร็วๆนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ